อย่างไรครับ back kick มาครับ สับล่างของยอดเหล็กเพชรสับล่างหมัดฮุกซ้ายมาครับ แลกกับสับขาของยอดเหล็กเพชรเข้าไปหมัดซ้ายทิ่มหมัดคืนมาครับโมริหมัดซ้ายแลกหมัดกันครับ ไม่ถอยแล้วสับขาครับยอดเหล็กเพชรหมัดคืนมาแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับจะปะทะ Yosuke Morii ครับนักชกเจ้าถิ่นนะครับที่คาวาซากิประเทศญี่ปุ่นครับ ในศึกน็อกเอาท์นะครับซากุระเบิร์นครับหรือซากุระระเบิดนะครับมาดูกันในยกที่หนึ่งเลยครับสับล่างนะครับ ชกกันในพิกัด หกสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัมนะครับเป็นการชิงแชมป์รุ่นไลท์เวทครับของน็อกเอาท์นะครับที่เวทีแห่งนี้ครับก็มีนักชกไทยครับมาพ่ายน็อกหลายรายครับถีบยันครับยอดเหล็กเพชรไม่ว่าจะเป็นวันฉลองนะครับอำนาจลื่นเริงครับเสือคิมก็เคยมาพ่ายแตกที่นี่นะครับ เบียดเข้าหาครับยอดเหล็กเพชร ต้องมาดูว่ายอดเหล็กเพชรจะยังไงครับคนเหล็กเมืองเกินร้อยครับจากร้อยเอ็ดนะครับสับล่างไปครับ จะปะทะมิสเตอร์น็อกเอาท์ครับ ต้องมาดูครับมวยคนนึงนะครับน้ำอดน้ำทนดีครับลำหักลำโค่นดีครับศอกซ้ายนี่คมครับเตะขาต่อยหมัดครับ ส่วนมิสเตอร์น็อกเอาท์นี่ก็หมัดหนักธรรมชาติครับมีหมัดฮุกเป็นอาวุธเด็ดนะครับ โมริอินี่เคยปะทะนักชกชั้นนำของไทยหลายรายครับไม่ว่าจะเป็นสิงห์ทองน้อยนะครับ ปิ่นสยามสออำนวยสิริโชคครับเคยเสมอกับพรเสน่ห์มาครับสับล่างมา ก็เคยน็อกอีเลียสเอนาชิมาด้วยนะอดีตแชมป์วันแชมเปี้ยนชิพในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งนะครับเบียดเข้าหายอดเหล็กเพชร ปะทะกันเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนแข้งซ้ายหน้าปี หกหนึ่งนะครับตรงกับวันสงกรานต์ไทยบ้านเราเบียดเข้าหา หมัดมาไม่โดนครับโมริอิ ขยับเข้าไปครับยอดเหล็กเพชรสับล่างมา ยอดเหล็กเพชรก็เบียดเข้าไปครับต้องมาดูครับว่าทนทานอาวุธของยอดเหล็กเพชรได้หรือไม่ครับแข้งซ้าย นานๆออกทีครับแต่ออกทีนี่หนักแน่นทุกดอกครับไม่ว่าจะเป็นลูกเตะขานะครับหมัดหรือศอกของยอดเหล็กเพชรครับ เบียดเข้าไปครับ ฟอร์มของยอดเหล็กเพชรในขณะนั้นนะครับก็ฮอตฮิตมากครับเพิ่งชนะพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์มานะครับชนะแสงมณีสอเทียนโพมาครับแล้วก็มีชนะรถเหล็กนะครับปีนั้นนะครับเก้าไฟแพ้หนึ่งครั้งนะครับแพ้แค่เมืองไทยครับแต่ชนะมวยแถวหน้ามาทั้งนั้นครับ ก็ได้ลุ้นแคนดิเดตครับ น่าได้มากนะครับสำหรับยอดเหล็กเพชรครับสับขาแต่เป็นกุหลาบดำที่ได้ไปครับในปีนั้น โดยก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายฝ่ายนะครับว่ายอดเหล็กเพชรน่าได้ครับขยับเข้าไปครับ เบียดเข้าหาโมริอิใหญ่กว่านะครับสับขาแบบยอดเหล็กเพชร เบียดเข้ามาอย่างนั้นครับสับขายอดเหล็กเพชรมาทุกขวาหมัดคืนมาครับโมริอิจอมน็อกเอาท์นะครับรายนี้หมัดซ้ายขวาสาวมาเป็นชุดครับ ฉากมายอดเหล็กเพชรสับขาและฮุกซ้ายครับต้องระวังครับแข้งซ้ายยอดเหล็กเพชรคืนไป หมัดฮุกขวาหมัดขวาไปครับ ยอดเหล็กเพชรยังไงครับต้องบล็อกนะครับรับเยอะไม่ดีครับ โมริอิรายนี้ครับพลังหมัดนี้เชือดขนมกินได้ครับ เบียดเข้าหาลงลำตัวมา งัดศอกไปครับยอดเหล็กเพชร กระเด็นออกไปครับจังหวะนี้หมัดซ้ายหมัดฮุกขวาหมัดซ้ายทิ่มต้องถอยครับโมริอิ สับขาไปครับยอดเหล็กเพชรนี่ก็หมัดหนักไม่แพ้กันนะครับ หมัดมาโมริอิก็หมดยกแรกครับ ดูว่ายกนี้ยอดเหล็กเพชรก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับเป็นการดูเชิงซะส่วนใหญ่ครับ เดี๋ยวมาชมจังหวะภาพช้า เจอลูกเจาะยางยอดเหล็กเพชรนะครับหมัดขวามาแต่เขาก็ลุยเลยครับตามสไตล์ต่างชาตินะครับ หมัดนี้มาเป็นชุดครับโมริอิ ส่วนคนไทยก็ดูเชิงก่อนครับมาดูกันต่อยกที่สองครับมวยคู่นี้จบลงในยกนี้นะครับเบียดเข้าหาครับยอดเหล็กเพชร หยับเข้าไปครับ เป็นการชิงแชมป์นะครับแข้งซ้ายวางไปต้องชัดเจนครับ หมัดมาโมริอิ ลูกแกเวียงมาแต่ละทีครับสับล่างมาแข้งซ้ายของยอดเหล็กเพชร เบียดเข้าหาลงลำตัวไปครับปกติถอยหลังหกล้มนะครับแต่วันนี้มาหลังพิงเชือกเลยครับยอดเหล็กเพชรก็รอบวกรอโต้เน้นๆนะแข้งซ้ายวาง หยับเข้าไปครับ ใหญ่เหลือเกินครับสับล่างมาโมริอิ เบียดเข้าไปครับ อย่างไรครับ back kick มาครับต้องระวังนะครับ สับล่างของยอดเหล็กเพชรสับล่างหมัดฮุกซ้ายมาครับ แลกกับสับขาของยอดเหล็กเพชร เตะขาแรงมากนะครับนักชกรายนี้ครับ เตะน็อกมาหลายรายครับลูกเตะขาไม่ว่าจะเป็นแลมโบ้เพชรปตอนะครับลุงกิจอย่างนี้ครับเบียดเข้าหาลงลำตัวมาครับโมริอิแข้งซ้ายของยอดเหล็กเพชรกระเด็นออกไป ขยับขยับ อย่างไรครับโมริอิยอดเหล็กเพชรก็รอบวกเน้นๆนะครับขอทีเดียวตามสไตล์นะครับเป็นประเภทนี้อยู่แล้วครับรับก่อนค่อยโต้หมัดมาครับโมริอิ ขยับเข้าไปครับ สับขาแบบยอดเหล็กเพชร เบียดเข้าไปหมัดซ้ายทิ่มหมัดคืนมาครับโมริอิหมัดซ้ายแลกหมัดกันครับ ไม่ถอยแล้วสับขาแบบยอดเหล็กเพชรหมัดคืนมา ขยับเข้าไปครับคนเหล็กมาแล้วครับบูแล้วครับคนเหล็กเมืองเกินร้อยนะครับ ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับสับขามาครับโมริอิมาสับหมัดขวามาแต่มวยคู่นี้ครับขวาเจอซ้ายนะครับกาดที่หันหน้าเข้าหากันครับหมัดซ้ายทิ่มไปครับยอดเหล็กเพชร ต้องชิงกันออกครับเบียดเข้าหาหมัดซ้ายทิ่มแล้วสับล่างหมัดขวาขึ้นมาศอกซ้ายฟันไปครับกระเด็นแล้วศอกนี้ดังหักทันทีทันใดนะครับดูครับ จมูกนี่มันแสงมณีที่โดนธนันชัยฟันเลยนะครับเบียดเข้าหาสับขาไปครับ หมัดซ้ายครับ หมัดซ้ายทิ่มไปครับหมัดซ้ายทิ่มมาแล้วหมัดซ้ายครับรัวๆครับยอดเหล็กเพชร หมัดมาก็ไม่โดนครับโมริอิ กรรมการต้องให้แพทย์สนามดูครับ ดูอาการแล้วไม่ดีนะครับ และที่ญี่ปุ่นนี่ดับไวด้วยครับแม้แต่จะเป็นนักชกของตัวเองก็ไวเหมือนกันครับก็ไม่ไหวครับยุติการชกไปนะครับดั้งหักครับ และแผลนี้ครับก็เป็นแผลที่เจ็บตัวที่สุดนะครับของโมริอิครับ มาดูจังหวะภาพช้า ศอกซ้ายศอกนี้นะครับเต็มสันดั้งจมูกครับก็ไม่ไหวครับเป็นยอดเหล็กเพชรนะครับที่คว้าแชมป์น็อกเอาท์ไปได้ครับในรุ่นไลท์เวทนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ